วันนี้ poppyyang จะมีสิบวลีที่เจอบ่อยใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน十个常用的短语เป็นสิบประโยคส่วนหนึ่งจากในคอร์สสนทนาภาษาจีนสามร้อยหนึ่งประโยคเริ่มจากประโยคที่หนึ่ง什么事什么事มีความหมายแปลว่าเรื่องอะไรเธอว่ามาคุณว่ามา你说吧你说吧ก็คือคุณพูดมาเลยเธอว่ามาเลย你说吧别忘了别忘了อย่าลืมนะ别แปลว่าห้ามหรืออย่า忘แปลว่าลืม别忘了อย่าลืมนะอันนี้ใช้บ่อยเวลาที่เราอยากจะเตือนใครว่าอย่าลืมอะไรก็别忘了แล้วตามด้วยสิ่งที่อย่าลืมทำนะแต่ถ้านึกออกแล้วก็พูดแบบนี้ค่ะ想起来了想起来了คำว่า想แปลว่าคิดหรือนึก起来ก็คือขึ้นมาแปลเราแบบคิดขึ้นมาได้แล้วนึกออกแล้วนั่นเอง想起来了想起来了คำนี้นะคะจะใช้เวลาที่แบบเป็นสิ่งที่เราเคยรู้เคยจำได้แต่ว่าเราลืมไปแล้วตอนนี้แบบเอ๊ะ想起来了นึกออกแล้วแค่จะบอกอืมเบื่อจังเลยอ่ะน่าเบื่อมาก好无聊好无聊无聊แปลว่าน่าเบื่อส่วนคำว่า好ก็มีความหมายเหมือนกับคำว่าเขินหรือเฟยฉางที่แปลว่ามากๆเอาไว้บอกระดับนะคะ好无聊น่าเบื่อมากๆแล้วถ้าสนุกน่าสนใจก็有意思有意思สนุกน่าสนใจ有空吗有空吗มีเวลาไหมอารมณ์แบบว่างไหมนั่นเองค่ะ有แปลว่ามีคงก็คือว่างมะแปลว่าไหม有空吗ว่างไหมว่างหรือเปล่า什么时候什么时候แปลว่าเมื่อไหร่ตอนไหน什么时候ก็คือเมื่อไหร่ตอนไหนค่ะ没去过แปลว่าไม่เคยไปคำหลักคือคำว่า去เนี่ยแปลว่าไปนะคะส่วน没ใช้ในรูปการปฏิเสธ过เสียงเบานะคะ过แปลว่าเคยค่ะ没去过ก็ไม่เคยไปแล้วถ้ารู้สึกว่าตื่นเต้นแบบเครียดนะตื่นเต้นเครียดก็好紧张好紧张紧张แปลว่าเครียดนะคะตื่นเต้นแบบเครียดส่วนหาวก็ใช้ในการบอกระดับเหมือนกับคำว่าเขินเฟยฉางก็คือมากๆ好紧张ตื่นเต้นมากเครียดมากนักเรียนสามารถกดเซฟแล้วก็เอาไปฝึกฟังได้บ่อยๆเลย